สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้มาเจอกันประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ สิบเอ็ดโมงเช้า อากาศดีมากค่ะวันนี้ แดดดี อุ่นนะคะ อุ่น ใช้คำว่าไม่หนาวกำลังดีเลยนะคะ ดู หนู <laughs> ตัด ตัดแต่งกิ่งเล็กน้อยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดทุกต้นนะคะ พอดีกิ่งกุหลาบมันเข้าไปข้างในซุ้ม ก็เลยถอดซุ้มออกมาเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะแดดดีจริงๆค่ะ อากาศดี ช่วงนี้กุหลาบชอบนะคะ อากาศแบบนี้ ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ <coughs> ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ มาดูต้นนี้กันค่ะ หนูถอดซุ้มออกมา <laughs> ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งกุหลาบมันแตกตามมาใหม่ ตั้งแต่ปีต้นต้นปีนั่นแหละค่ะ มันเข้าไปข้างในซุ้ม หนูก็เลยถอดออกมา นี่ค่ะ จะทำการมัดใหม่นะคะส่วนต้นข้างๆนี้ตายไปแล้วนะคะ ก็ถอดออกมาสองอันเลยค่ะ อันนี้ว่างนะคะ ยังว่างอยู่ นี่ค่ะ ถอดออกมาเมื่อกี้กุหลาบเลื้อยสีชมพูต้นนี้นะคะ มีอยู่หนึ่งดอกค่ะ ตอนนี้กำลังบานอยู่ กิ่งเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อย่าปล่อยให้มันเกะกะหรือว่าเกงกลางนะคะ เนี่ย สมมุติ สมมุติกิ่งแบบนี้ค่ะ เนี่ย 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 เล็กๆแบบเนี้ย เราไม่ใช้ประโยชน์แล้วเราตัดทิ้งได้เลยนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะเนี่ย แบบนี้ นี่นะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ เพราะว่าจะทำการปักซุ้มใหม่แล้วก็มัดใหม่แล้ว นี่ค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ ถ้าอันไหนใบมันยังเหลืออยู่ก็เก็บไว้ก็ได้ อันนี้ก็ใบร่วงเองนะคะ เนี่ย ถั่วฝักยาว เก็บออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โล่งโจ้งเลยค่ะ ตอนนี้ เนี่ย กิ่งอย่างเงี้ยตัดทิ้งเลยค่ะ <coughs> อันนี้มันยังมีใบอยู่จะเก็บไว้ก็ได้เดือนสิบสองหนูจะเริ่มตัดแต่งกิ่งค่ะ นี่นะคะ ว่างเปล่าค่ะ แล้วค่อยเก็บทิ้งอีกทีนึง อันนี้ก็ถอดซุ้มออกมามัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังมัดตรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนเดือนสิบสองนะคะ จะจับมัดใหม่มัดให้มันต่ำลงกว่านี้โค้งๆนะคะ โน้มๆลง นี่ค่ะ มันยังสูงอยู่ ใบมันก็ยังสวยอยู่ก็เลยเลี้ยงไว้ ส่วนอันนี้ก็ปล่อยไปก่อนค่ะอันนี้ย้ายมานะคะ ย้ายมาจากตรงนู้นมา อันนี้ก็ยังงามอยู่ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ นี่ล่ะ สองซุ้มนี่ล่ะ ถอดมาเมื่อกี้ กรรไกรนี่ก็ฝนทำความสะอาดมาใหม่นะคะ กรรไกรด้ามแรกๆใช้หลายปีมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังงามอยู่ค่ะ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ กิ่งเล็กๆที่ไม่เอาเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ จะเหลือไว้แต่กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่แข็งแรงนะคะ ปีนี้กิ่งกระโดงไม่มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแตกมาใหม่นะคะ แตกมาปีนี้ กิ่งแบบนี้ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ค่ะ ที่เขียวๆเนี่ยล่ะ แตกมาปีนี้ แต่กิ่งนี่แข็งมากเลยนะคะ ไม่รู้จะโน้มไปไหนได้ กิ่งของปีนี้นะคะ เนี่ย ที่อยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ กิ่งปีนี้ เราจะต้องตัดให้มันเหลือกิ่งเดียวนะคะ ที่มันแตกมาสามสี่แง่งนี่คือ ต้องตัดทิ้งค่ะ ให้เหลือไว้อันหนึ่ง <coughs> กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็จะตัดทิ้งนะคะ เนี่ยช่วงเดือนนั่นแหละค่ะ เดือนสองนั่นแหละค่ะเนี่ยเวลาตัดก็จะตัดตรงนี้เลยเนี่ย ตัดตรงนี้เลยนะคะ คือตัดทิ้ง เนี่ยใบก็เริ่มจะไม่งามแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีแบบนี้ นี่ก็ยังสวยอยู่ค่ะนี่ ยังแตกมาให้อยู่ แตกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นกุหลาบทรงพุ่ม แตกเรื่อยๆทีละดอกสองดอก ไปเรื่อยๆ นะคะ อากาศช่วงนี้ดีค่ะ สีก็จะแจ่มหน่อย สีเหลืองนี่ก็เหมือนกันค่ะ ดอกตลอดนะคะ ถ้าช่วงนี้ ถ้าหน้าร้อนนะไม่ค่อยดอก เพราะว่าสู้ร้อนไม่ไหว ต้นนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนค่ะน่ะ กิ่งนู้นยังยาวขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะนู่นๆ เนี่ยก็ยังไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ ปล่อยไว้ก่อน ใบยังใช้ประโยชน์ใช้งานได้อยู่ค่ะ ปล่อยไว้ก่อน สีแดงหนูดูสิคะ ไมโลส ตัดได้บ้างแล้วนะคะเนี่ย ดอกไหนวายหนูก็ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย ว่าจะย้ายก็ไม่ได้ย้าย เนี่ยสีม่วงก็เนี่ยค่ะ บานให้เรื่อยๆนะคะ ดูตรงโน้นกันต่อเลยค่ะ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะต่อไปก็คงไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหนาวแล้วก็หญ้าก็ขึ้นยาก ไอ้พวกนี้ก็ดอกร่วงหมดแล้ว นี่ค่ะ โซนนี้ โซนนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ตายไปก็หนึ่งต้นนะคะ อับราฮัมนบีนี่ตายไปแล้วนะคะ เหลือต้นนี้ ออลิเวีย แล้วก็กุหลาบสีเหลืองนั่นนะคะ ใบยังสวยยังงามอยู่ก็เลยปล่อยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วง เอ่อ เดือนสิบสองนั่นแหละค่ะ สิ้นเดือนสิบสองหนูจะตัดแต่งกิ่ง แล้วก็จับมัดให้เข้ากับซุ้มนะคะ โซนนี้ยังไม่ทำการย้ายค่ะ ปล่อยไปก่อน ข้างล่างนั้นเป็นใบนางรักนะคะ หรือผักอีตูเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ขุดย้ายไปแล้ว เดี๋ยวจะหาอย่างอื่นมาลงค่ะ ไม่มีถั่วฝักยาวโล่งโจ้งเลยนะคะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย เนี่ยค่ะ ใบมันร่วงหนูก็เลยตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ช่วงเดือน เอ่อ จะสิ้นเดือนสิบใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ต้นที่ตายไปก็มีนะคะ สีเหลืองนั่นก็ตายขุดทิ้งไปแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ โซนนี้ก็ว่างเปล่า ต้นนี้ใบยังสวยอยู่ก็ปล่อยไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งตัด เดี๋ยวเดือนสิบสองเราค่อยมาตัดแต่งกิ่งอีกทีนึง นี่ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในสวนของเรา เดี๋ยวจะไปทำการมัดตรงนั้นละค่ะ ให้เรียบร้อย ปักซุ้มใหม่แล้วก็มัดนะคะ อากาศดีแดดดีค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ สวัสดีนะคะ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ มันมีอยู่แค่นี้ค่ะ <laughs> ก็เลยง่ายกับการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็หนูจับมัดเข้าซุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ เกือบสามสิบนาทีได้ค่ะ นี่ค่ะ จับมัดเข้ากับซุ้มให้เรียบร้อยนะคะ กิ่งกุหลาบก็เอาไว้นอก นอกซุ้มนะคะ ไม่อยู่ข้างในซุ้มนะคะ นี่ค่ะ จับมัดมัดไว้ ถ้าไม่มีซุ้มก็มัดกับราวรั้วก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีรั้วหรือว่ามีซุ้มโค้งๆนะคะแต่หนูมัดแบบนี้ ข้างในไม่มีนะคะ ไม่มีกิ่งกุหลาบค่ะ จับมัดข้างนอก แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ ถ้ากิ่งกุหลาบเลื้อย กิ่งมันยังแข็งอยู่ค่ะ แข็งมาก โน้มไปทางไหนได้ก็เอาไปทางนั้นละค่ะ อย่าฝืนมันมากนะคะ เดี๋ยวมันจะหักนะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ นะ ใบก็ยังเหลือไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้หนาวอะไรมากมาย ใบยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ ที่ใบมันหายนะ เพราะว่ามันร่วงนะคะ ก่อนหน้านี้ ก็นี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆหนูก็ตัดทิ้งไปนะคะ เหลือไว้กิ่งใหญ่แข็งแรงนี่เหลือไว้ค่ะ ถามว่าจะตัดอีกไหมตัดค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเดือนสิบสองนี่ค่ะ ประมาณนี้ แปรงสีฟันมีไว้ทำไมเหรอ อ๋อ หนูเอาไว้ขูดไอ้พวก นี่ค่ะ หอย หอยที่เป็นตัวขาวๆนี่ค่ะ ถ้ามันเยอะๆหนูก็เอาใช้ขูดๆออกนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยตรงนี้มันตายนะคะ ปีนี้จะหากุหลาบมาปลูกอีกหนึ่งต้น อยากได้สีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย ที่คิดไว้ ตรงนี้ก็มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้ายมาเหมือนกัน มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีอยู่กิ่งเดียวใหญ่ๆนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ กิ่งที่ กิ่งที่หนูตัดนะคะ ก็อยู่ในถังนี่แหละค่ะ กิ่งเล็กๆน้อยๆตัดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ ไม่ต้องเอาไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ